สามขั้นตอนสร้างตัวจากศูนย์สู่ความร่ำรวย เด็กคนไหนก็รวยได้ครูเก๋ MoneyMOM นะคะ การที่คุณพ่อคุณแม่สอนลูกให้รู้จักพึ่งพาตัวเองโดยที่ไม่หวังพึ่งเงินของคนอื่นเนี่ยค่ะ เป็นการสอนให้ลูกรู้จักใช้ความสามารถของตัวเอง สร้างตัวเองจากศูนย์สู่ความร่ำรวยได้ค่ะ ซึ่งมีหลักการง่ายๆสามข้อดังนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ สอนให้ลูกรู้จักหาเงินด้วยตัวเองค่ะ ด้วยจากความสามารถตัวเองด้วยลำแข้งตัวเอง ข้อที่สองค่ะ สอนให้ลูกหารายได้เพิ่มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการหารายได้เพิ่มจากความสามารถตัวเอง หรือการทำให้เงินออมของเขาเนี่ยงอกเงย โดยการนำเงินไปลงทุนค่ะ หรือข้อที่สามค่ะ สอนให้ลูกใช้จ่ายน้อยกว่ารายได้ค่ะ เมื่อรายได้ลบรายจ่ายค่ะ ลูกเราจะมีเงินเหลือไปเก็บออม และสามารถนำเงินออมนั้นไปลงทุนทำให้งอกเงยเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ซึ่งสามหลักการนี้ค่ะ นอกจากจะทำให้ลูกสามารถสร้างตัวได้แล้วเนี่ย ยังได้ประโยชน์สิ่งอื่นด้วยค่ะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ข้อที่หนึ่งลูกเราจะมีความภูมิใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ ประโยชน์ข้อที่สองค่ะ ลูกเราจะทำงานอย่างมีเป้าหมายค่ะ ประโยชน์ข้อที่สามค่ะ ลูกเราจะเข้าใจว่าเขาต้องดำรงและดำเนินชีวิตด้วยลำแข้งของตัวเองยังไงค่ะ และประโยชน์ข้อที่สี่ค่ะ ลูกเราจะสามารถจัดการทรัพย์สินสินทรัพย์ของตัวเองได้อย่างไม่ยากเลยค่ะ เห็นไหมคะ แค่สอนให้ลูกรู้จักพึ่งพาตัวเองโดยที่ไม่หวังเงินของคนอื่นแม้กระทั่งพ่อแม่ค่ะ มันจะได้ประโยชน์ทั้งลูกสามารถสร้างตัวจนทำให้ร่ำรวยได้และได้ประโยชน์อีกสี่อย่างที่ครูเก๋ได้บอกไปค่ะ